สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่นเพลาแฝดเด้อค่ะ สเปคจะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบจ้า สูงอยู่ที่เจ็ดสิบเซนค่ะ อันนี้จะเป็นงานตามสั่งค่ะลูกค้าต้องการอ่าความสูงประมาณนี้ค่ะ จะใส่รางน้ำหนาซี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ เป็นกระทะไม้ทั้งสี่ใบเด้อค่ะ คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณสี่ตันนะจ๊ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งจ้ะ คันนี้ก็จะเหมาะกับรถไถห้าสิบแรงขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาชมอ่าช่วงข้อลากไกลๆค่ะ อันนี้จะเป็นข้อลากของอู่ช่างบอยด้วยค่ะ จะเป็นรางน้ำหนาซี่ประกบอ่าติดกันและก็ซับดามเชื่อมเต็มแข็งๆแบบนี้ให้ค่ะ อาตาไก่นี่ก็จะบิดได้เป็นวงกลมเลยด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมช่วงล่าง นี่ค่ะ ดำหัวดำไทยให้แบบนี้แข็งแรงแน่นอนจ้า ลูกค้าใส่กับหัว แอล ห้าสิบนะจ้า คูปตาห้าสิบแรง เดี๋ยวจะเอามาลองอ่าพ่วงกับพ่วงรถไถของอู่ช่างบอยค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งจ้า คันนี้เอามาใส่กับตัว แอล ห้าสิบนะจ้าลูกค้าเลือกเป็นพ่วงสีส้มนะคะ ข้อลากของอู่ช่างบอยก็จะเป็นเอกลักษณ์ค่ะ เวลาลูกค้าเลี้ยวหักศอกหรือว่าโค้งหรือว่าถอยจังซี่ค่ะล้อหลังรถไถจะบ่ขัดข้อลากเด้อค่ะ จะใส่งานได้ง่ายค่ะ เปิดได้สามด้านนะจ๊ะคันนี้จะบรรทุกได้ประมาณบ่เกินสี่ตัน สีสันนี่ก็เลือกเองได้ค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดที่มีรถไถยังบ่ทันได้มีพ่วงก็สามารถสั่งจองกับช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอยกะจะติดไปกับพ่วงทุกคันเลยนะคะ หรือว่า ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งจ้า อันนี้เปิดได้สามด้านนะคะ แล้วก็ส่วนฝาด้านข้างหรือว่าฝาท้ายก็ถอดออกได้จ้า ถ้าลูกค้าจะเอาไปขนไม้ยูคากะให้ถอดกิ๊บตรงฝาตรงบานพับออกจ้า แล้วก็เอาบานพับ
ทั้งหมดเลย
เก็บไว้บ้าน เปิดได้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ถอดได้เบิดคันคือกันค่ะ เพื่อลูกค้าอยากเอาไปขนพวกไม้ยูคาจั่งซี้ค่ะ ก็ถอดฝาข้างไว้บ้าน ออกแบบได้ให้มันตรงโจทย์ แล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ ส่วนความแข็งแรงนี่ก็เพิ่ม แข็งแรงให้ก็คือตรงนี้ค่ะ ใส่เหล็กฉากให้กันฉีกค่ะ เพื่อลูกค้าเอาไปอัดได้หลายประมาณนี้จ้ะ มันสิบ่ได้ฉีก
ทำอย่างนี้เลย
อ่า เวลาลูกค้าเอาไปขนฟางเนี่ยค่ะเฮ็ดตามที่ช่างบอยได้ตีปีกออก แล้วก็จะใส่ใส่ได้หลายก้อน ใส่ได้หลายก้อนค่ะ รีวิวจากลูกค้าที่เคยเอาไปใช้แล้วก็ใช้ได้หลายก้อนจริงค่ะ